สวัสดีครับ ฮาโลว
ฮาลาเลี อืมอ๋อจะหัดพูดภาษากะเหรี่ยงใช่ไหม
ไม่หัดกับเทปทักทาย พบกับช่องโจดานาสระอีกแล้วนะครับวันนี้เรามาทำอะไรครับคุณ
<coughs> ตามเคย พูดเรื่องตัวเอง เพื่อจะเป็นกำลังใจกับคนอื่นเขาได้บ้าง เป็นหนทางให้กับคนอื่นเขาได้บ้างสำหรับคนที่เขามืดแปดด้าน ก็
นี่เจ้าของช่องไปตัดผมมาใหม่
ก็เลยจะมาพูดเหมือนเดิม วันนี้ตัดผมมาใหม่ด้วยเหรอ
เฮ้ อาจจะเป็นละอ่อน
หล่อไหม
อาจจะเป็นละอ่อนสิบเจ็ดสิบแปด
อะลาลาลา
ว่าไปนั่น
<coughs>
โอเค
ถ้าเธอสิบสิบแปดฉันฉันก็ต้องสิบห้าสิบหกอย่างเงี้ยนะอะลาลาลา <laughs> แต่ละคนนี่
ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ยอมแก่เลยทีเดียว
แต่ละคนนี่ไม่ยอมแก่นะเนี่ย ขอบคุณพระเจ้าคนอยู่ในพระเยซูคริสต์ ไม่ยอมแก่ เพราะว่า ถ้าจิตใจแข็งแรงเข้มแข็ง มันจะออกมาสู่ภายนอกไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ถ้าจิตใจของเรา ชื่นชมยินดีมันจะแสดงออกมาสู่ภายนอกว่าเราก็ จะ สุขภาพดีหน้าตาสดใสเขาเรียก ใช่ไหม วันนี้เราก็จะมาอ่านพระคัมภีร์เหมือนเดิมเนาะ
นะ
วันละข้อเนาะ โอเคอ่านเลย
วันนี้อยู่ในมะละโก บท
มะละกอนะไม่ใช่มะละมะละกอนะ
มะละโกนะไม่ใช่มะละกอ มะละโกมะละโก บทที่สามสิบห้านะครับ
อ่าน
ไม่ใช่บทที่แปดนะโดน อ่านผิดบทที่แปดข้อสามสิบห้า มาดูกันว่าพระเจ้าบอกอะไรกับพวกเรา เพราะว่าใครต้องการจะเอาชีวิตรอดคนนั้นจะเสียชีวิตแต่ใครยอมเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เรา และข่าวประเสริฐคนนั้นจะได้ชีวิตรอด นะครับทุกคน
ขอบคุณพระเจ้า เพราะว่า ถ้าเราคิดเอาชีวิตรอด ก็จะเสียชีวิตในพระคัมภีร์บอก ก็ตอนนี้พวกเรานี่ไม่เสียละมันก็จะไปแค่ร่างกายนั่นแหละร่างกายของเราถ้ามันจะไปนะแต่ว่าชีวิตจิตวิญญาณของเราได้รับการไถ่แล้วไง เราพวกเรานี่รอดแล้ว จิตวิญญาณของเราได้รับการไถ่แล้วเนี่ย เพราะว่าก่อนหน้านั้นอะ เรายังไม่ได้รับการไถ่ก็เรา ก็เท่ากับ จิตวิญญาณของเรายังไม่ได้รับการไถ่ก็มันก็ต้องเสียชีวิตต้องลงนรก แต่ตอนนี้เราพวกเรา รอดละ ไม่เสียละชีวิตของเรารอดละ ถ้าร่างกายนี้ไปก็ จิตวิญญาณก็ได้ขึ้นสวรรค์ทันที เพราะเรารู้จักทางตั้งแต่ที่เรายังมีชีวิตอยู่ไง นั่นแหละเราชีวิตของเรานี่รอดละเพราะว่าเรา แล้วก็เราก็ได้มาอยู่ในพระเจ้าแล้วไม่พอเราก็ได้ยินข่าวประเสริฐเราก็ฟังข่าวประเสริฐของพระเจ้าแบบนี้ นี่แหละชีวิตรอดแน่นอนขอบคุณพระเจ้า อย่าง อย่างเธอแต่ก่อนนู้นก็ ก็อยากมีชีวิตรอดก็เอาแบบทุกทางใช่ไหม
ไม่
แต่ก็ไม่รู้ว่าการชีวิตรอดไม่รอดมันเป็นยังไงใช่ไหม
ไม่รู้
เออแล้วก็มารู้ตอนนี้เองว่าการที่ชีวิตรอดแล้วก็คือจิตวิญญาณได้ขึ้นสวรรค์ นั่นเองว่าการมีชีวิตที่รอดเพราะว่าเราได้เห็นแก่พระเจ้าไงในพระคัมภีร์บอกไว้ ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ตั้งแต่ที่เธอ
อืม
ก่อนจะมาเชื่อพระเจ้านี่เธอก็มีแต่โรคภัยไข้เจ็บใช่ไหม
ใช่
มีแต่โรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ สุขภาพก็ อ่อนแอ ทั้งร่างกายทั้งหัวใจด้วย
อืม
อ่อนแอใช่ไหมไอ้คนขี้อ่อนแอเฮ้ย
อันนี้ บวชก็แล้ว
<laughs> บวชก็แล้ว
อยู่ในพระธรรมก็แล้ว
ก็ยังอ่อนแออยู่
ยังอ่อนแออยู่
อืม
โรคภัยไข้เจ็บก็
รุมเร้าอยู่
รุมเร้า
ผีก็เจอทุกวัน
นั่น
เห็นทุกวัน
ล้วน
ตั้งแต่มาอยู่ในพระเจ้านี่เป็นไง
หายหมด
หายหมดเลยใช่ไหม แข็งแรงขึ้น
ไป
อ้วนขึ้น
ไปไปไป ครั้งสุดท้ายที่เมารถก็ ไปเชียงใหม่ ไปงานสถาปนาครั้งสุดท้ายบอกกับพระเจ้าว่า ถ้าจะเมาก็เมาลูกจะตายก็ตาย ลูกฝากไว้กับพระองค์ สุดท้ายก็ไปไปแล้วก็ไม่เมา ทางขาไปก็ไม่เมาขากลับก็ไม่เมาทุกวันนี้ก็ไปนู่นไปนี่ก็ไม่เมาแล้ว
สบายแล้วใช่ไหม
สบาย
ขับรถมากลางคืนไปไหนมาไหนก็
สบาย
สบาย โอ้ขอบคุณพระเจ้านี่แหละลูกของพระเจ้าคนที่ได้คนที่ได้รับชีวิตนิรันดร์รอดแล้วก็ก็คนอย่างพวกเราที่อยู่ในพระเยซูคริสต์นี่แหละขอบคุณพระเจ้า แล้วก็จะพูดในภาษาของดิฉันสักนิดหน่อย อืม เพื่อ
จัดไป
พี่น้องได้ได้ดู ได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเขาด้วย ก็เราเองก็เหมือนกันเนาะพี่น้องของเราในพวกเราของทุกคนก็เหมือนกันถ้าดูก็ ถ้าเป็นกำลังใจให้พวกเรา <coughs> ให้ทุกคนได้ ก็สามารถที่จะกด คอมเมนต์มาหาเราได้กดไลค์มาหาเราได้เลยเนาะ <coughs> ถ้าเป็นกำลังใจให้กับ
ตัวใหญ่
ทุกคนได้เนาะก็ที่ดูอยู่ถ้าถ้าหากว่าดู ก็สามารถที่จะให้กำลังใจกันได้ เป็นพี่น้องกันเนาะเราเป็นพี่น้องสามารถจะเป็นพี่น้องกันในพระคริสต์ได้เสมอการที่เราจะมี เออเราจะเป็นลูกของพระเยซูสักคนน่ะไม่ใช่ว่าจะต้อง จะต้องเปลี่ยนศาสนามันไม่ใช่แต่ว่าเราอ่ะ สามารถที่จะมีชีวิตใหม่ในพระคริสต์ได้ไงคือชีวิตเก่าๆนี่คือเราเบื่อแล้วอ่ะคือมันยังไงอ่ะ เรายังไงมันก็มีแต่ชีวิตเก่าเจอแต่สิ่งเดิมๆอยากจะก้าวหน้าอยากจะมีชีวิตใหม่ๆอยากจะเจอวงการดีๆใหม่ๆก็ ลองเปลี่ยนชีวิตใหม่ดูเผื่อที่ เผื่อ จะมีชีวิตที่ใหม่ขึ้นและจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบเนาะเผื่อจะได้ พ้นเวรพ้นกรรมจะได้มีชีวิตรอดเนาะเพราะว่าคนเรา มันมันมีเวรมีกรรมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่บรรพบุรุษมาตั้งแต่ ตั้งแต่อะไรอ่ะเขาเรียก พ่อแม่เรามาเนาะ
อืม
มีมันมีเวรมีกรรมมันก็ตกมันก็ตกมาสู่เราเราตก รุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นอย่างเงี้ยถึงลูกๆถึงหลานๆอะไรแบบเป็นรุ่นๆเงี้ยมันก็ตกมาถึงเราเราทำอะไรมาก็ บางทีลูกๆเราไม่รู้อะไรเรา ก็ต้องไปตกอยู่ที่ลูกๆอีกอะไรแบบแบบนี้เนาะเวรกรรมนี่เนาะมัน
แม่น
มันไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เวรกรรมนี่นะ แต่เราจะหลีกเลี่ยงได้อย่างเดียวก็คือมาหาพระเยซูคริสต์เท่านั้น เรามาหาพระเยซูคริสต์ปุ๊บพระเยซูคริสต์จะเป็นผู้ล้างเวรกรรมให้กับเราเอง เวรกรรมเหล่านั้นจะไม่ตกถึงลูกจะไม่ตกถึงหลานจะไม่ตกถึงคนที่ไม่รู้เรื่อง ฉะนั้น ถ้า ถ้าทุกคนไม่อยากให้ลูกเนาะ รับเวรรับกรรมต่อจากเราหรือว่าการแช่งสาปเนาะอาจมีเราไม่รู้ตัวเนาะเราว่าชาติก่อนหรือว่าชาติอะไรอะไรแบบไม่ต้องว่าชาติก่อนหรอกบางทีอ่ะเวรกรรมมันตามทุกชาติไปอ่ะมันทุกตลอด ฉะนั้น ถ้า ทุกคนที่ดูแล้ว คิดว่าอยากมีชีวิตใหม่หรือไม่อยากให้เวรกรรมที่ที่รับที่เจอเนี่ยไม่อยากให้ตกที่ลูกๆอีกต่อไปสงสารลูกเนาะหยุดไว้แค่เราอะไรแบบเนี้ยเนาะ
อืม
ก็ สามารถจะรับชีวิตใหม่ได้รับความรอด แล้วก็สามารถ พระเยซูสามารถจะล้างเวรกรรมบาป เวรกรรมที่เราคิดว่าเรามีเนี่ย ให้กับเราได้แน่นอนไม่ลงสู่ลูกสู่หลานแน่นอน เชื่อเลยเพราะดิฉันนี่ดู ดิฉันนี่มองไม่เห็น ไม่มีเวรไม่มีกรรม มันถึงไม่ลงถึงลูกไง ลูกทุกคนสมบูรณ์แบบทุกคน และแถม ได้สามีที่สมบูรณ์ทุกอย่างอีกด้วย
อืม
นั่นแหละเขาเรียกว่าเวรกรรมมันไม่ไม่ไม่มีแล้ว ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วเป็นหนทางแสงสว่างให้กันเนาะถ้าใครถ้าทุกคนเห็นว่าเออจริงมันเป็นแสงสว่างให้กับเราได้เนาะก็ก็ลองมาหาพระเยซูแล้วพระเยซูจะเปิดตาใจให้เราได้เห็นหลายหลายอย่างเนาะจะเกิดสติปัญญาเกิดความคิดความอ่านขึ้นมาให้เราคิดออกให้เรานึกได้เนาะเออใช่ ว่าเราจะต้อง ใช้ชีวิตแบบไหนถึงจะมีความสุขเนาะเช่นดิฉันนี่แหละ ถึงแม้ว่าอยู่ในโลกแห่งความมืดนะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้โศกเศร้าเลยแล้วก็ไม่ได้ยอมแพ้กับโชคชะตาอะไรทั้งนั้นเพราะว่าถือว่า มีผู้นำพระเยซูเป็นตา แล้วลูกๆอีกตาดิฉันไม่มีตาแค่สองข้างนะแต่ว่าดิฉันมีตามากกว่านี้อีกที่จะเป็นตาให้กับดิฉัน สามีก็ใช่ตาลูกก็ใช่ตาฉะนั้นตาดิฉันเยอะแยะมากมายเลย ฉะนั้นไม่ได้เสียดายเลยที่ว่าจะไม่มีตาแค่สองข้าง ตาใจสว่าง ดู ทุกอย่างได้ชัดเจนยิ่งกว่าตากายอีกฉะนั้นก็ขอบคุณพระเจ้าที่ที่ดิฉันได้อยู่ในพระเยซูคริสต์มีชีวิตที่ใหม่อยู่เสมอไม่มีการเก่าอยู่ในพระเยซูคริสต์ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ก็จะพูดภาษาตัวเองหน่อย สิบลือใส่ยอปวดาปคีกามันนะไปให้แต่ปกจ้าเรียกโลล่ะแต่ไม่ละว่าข้าเคยเรียกโลป่ะ เดเลซาซีเดเชล อาเตบ้าปวาเนาะ อาเตบ้าปวาละ ปวาละอ่า ปูแผลอัตาโอมูกับปูแผลเนี่ยมันเนาะแต่โอมูบ้าไว้ได้บ้านเนาะแต่ไว้ได้ละปวาละ เอ่อก็โอมูบ้านเนี่ยก็บ้าโอเลกไซสุครีปูมาปูปลมาแผลอ๋อ นาก็ไซสุครีอัตาโตตาซอดอเอ่อ ตากจอละเอเซพานี่ดอกปาเซพานี่ก็ปูแผลแล้วเนาะเอาไว้แต่บ้าปาดิเนี่ยมอเลซอซิเนาะเอาคนเนี่ยดีจะปวดได้ขี้กาจิหรอเนาะ ปวดได้ขี้กาอีปเมปกจ้าเม ปกจ้าเมมาแล้วปกจ้าได้วันเนี่ยปตปตปูแผลบ้าปะปตปูแผลตาตาซอปตปูแผลตาก็ตาแค่ดีอีบ้ามั้งเอาคนเนี่ยว่าได้เนี่ยปวดแล้วใส่ยาซื้อปูปอาเราภาษาแล้วใส่ยาซื้อปูเราดูเนี่ยใส่ยาเอาไว้มาปูมาแผลบ้าดาปโดนี่บ้าตา ตาอมู อทูอโยล้อเนาะดีซาเลปปทบาละมูโคนี่ละมอเนาะ เดซซีใช่นาเกแต่ก็ละว่าญอกลอกก็เดบ้าแค่เลยเจบาเนาะ แต่ว่าไม่ติว่าไม่น่าเปิ้ดีว่าว่าไม่ผ่าบ้านเลซซีดีเนาะก็เซญาเวลาลเลซซีไว้โอเนาะตาเลยแต่โอเลซซีบนนอกก่อนเนาะว่าละผ่าบ้านเลซซีเนี่ยก็เซญาไว้ละมันเนาะ เด้อ <coughs> เวลาขี้กันเนี่ยละดีซาเลยเนาะ ยนอกจากได้เวลาเขาดูเด้อ ยแต่มอเนาะตาว่าละก็ไอ้ดาปูดาตา ตาเดบะเนี่ยมันก็บ่ให้โอแล้วก็ใส่สุครีปูตมีหรอเนาะ ว่าเลยไอ้ดอ เออ ตาโอมูเนตาโอมูลซอกว่าแล้วโอมูเอดาโอมูละอตอนเนี่ยมาก็บ้าเลยก็ใส่สุคริปูละ ดิซา ดิซา ยวายมันเอาไว้ให้แพ้ ระยะตาโอมูตเมตาโอมูซอเดบาคาเนี่ยแต่ก็จ้าแต่ว่าได้ยังนะไปมันก็ แต่ไม่ว่าแล้วโอชูโอเคบาแต่ไม่ว่าแล้ว แต่ไม่ว่าแล้วตาเจญานาเปโอเจเจแกชอบมาตาสู้ชอบละตาชอบละโอเยแกชอบมาเนาะအခုနေတူလာဝဲကဲကကဆိုင်စုခရီဖော်လီဘလာရနေအဝဲ အဝဲအိုဒတာချလောတူချလောစာတော့အဲ အဲတူအဲယွာထောတရော တော့အဝဲအဲ့တော့မာချတာခဲလလာတရောတာပေတမခဲလအဲ့တော့မာချဝဲခဲလနာမအခုနေအဝဲစညာလောအစာမနော်တန်တန်နေတမဲလာပွာ လော်လီတကလဘာနော်အစညာလောကဲဆာလာအဝဲမေပွားတော်ကနေအဝဲစာခူမနော်အခုနေတဲ့ အခုနေပတဲ့တကောတာပခီဂိုင်နော်အဲယဘတက်ကလကလာဘာညတကျမေရနေပါကက ဒပူဒဝဲတေဘာကနာဝဒါတဲ့တနာပဝဒါပါမနော် ဒါခုနေစီဘကဆရတော့မပဝခီဂိုင် ဆရလူအလူအပွာလာကဆရချကပူချကဖလိုက်ပါတာကျူတာချာတာဘာတော့ဘာတေအမျိုးမျိုးကလလလာမနော်လေတာတပူလာလာနာကေဆရနေအဝဲ ချပူချဖလိုက်ပါတာဘာတော့ဘာတေထဘောလာမနော်ပဝခီဂိုင်နော် အခုနေ ယေယနောကစားဒါဝနာကေစီဘလကဆရတော့မယေအိုလာလာတာ တာဟခုတဘဲနေအ ခေတော့မှာမဟဘာဘာသာတနာကေသာတခေပါမွေသာကပေါ်မနော်ယမကလီခီပါလာနေဟာဂောဒါဝေသာတချေပါမနော်ယဝနာကေကေကစရဟေယမကလီလေအကေနော်ယဝနာမကလီကေယဖိုနာကေမကလီကေကောကတဲ့ ကေအမအော်ဒီသာအဝဲ နောက်ခိုနေ လောပွဲလာမကဆရဟေလာရနေမှာမေတာတခါမေတာ pressure တခါလဲကဆရဟေရတခါပါတခါနေအ pressure လကေကတလေရောလာမနော် <coughs> ဖောမေကကတာ pressure လာရောဝမေကကတာ pressure လာရောလာမနော်အခုနေစစ်ဒီဆရတော့မှာကဆရအဲယာကဆရပါလူပါပွေယာ ဒီသာလညာယမောတဝဒ နေရနေ တဘာကွန်ပနဝဲရကေနပနဝဲတမေပါအဲ့နာနောကပါ အခုနေဘာသာတနာကေ ယေလောယေလောနာကေကေယနာနေလကဆယွာပူနေကဆယွာအဲယာလီခဲကပါ ဘာလဲအဲယာကဘာအိုလာကဆယွာမေအဲယာလီချိုပါချနေဝီလာ အခုနေယစာချု ယစာတ ယစာတလောကြာယစာတချင်နော်ကျပါလတော့တဲတမီပါတမီကနေယပါနာကေကေတဲ့ရနာနေအိုဖလဲလာလဟခုခလနေလနဒပူဝဲဝဲကနေမေပွာလနာကတဲ့လော ဘာသာနာကေတတဲ့စေဘာနေ ယနော်ပါယစညာခဲလတာမေဘာသာနာကေကေနေယစာတချေပါယစာတချေပါလေမအတတဲ့လေယပါတတဲ့ကတဲ့ရဒီစာလနာပဝဲဒီစာလာ ဒီစာလာဝဲစေ ที่บ้าแวดิซาละเวเซโตบ้าแวคนเนี่ยแต่ว่าได้เสลอมาซาตนาเกเนี่ยตาเอละลืดบเปโดนเนนอนเนบาละฮอโคอิเน ก็ใส่ยาปาลืปาเปยา ก็ใส่ยาเอยา เวจอรอเดียาเด ตาละฮอโคที่เวดาเนาะฮอว่าฮอโคบที่เวดาละใหญ่เนี่ยเยแม่ว่าละ เออลือเปรอว่าเนี่ย ก็ใส่ยาที่ลือเป อะคนเนี่ยว่าก็กาเดเนี่ยก็ที่ก็จะลือจะเปสิก็ยาตาเชပါလညာခါဒီဘာဒကိုကိုကိုဘာဘာဖမနော်ခဲလူတော့လဘာတာတူချေတာချေတတဲ့မီကတမီကလာအဝဲကမာဘာ အဝဲကတိုကချေပါဣစာတမီကတမီက တကဲထတာ တကဲထတာကျူတာချာနော်မီပါ တမဘကွာဘကွာจะเพจညာနော်ကျပါจะစနော်ကျပါ အခုနေจะสิบลึกสยาผาโดญาแล้วก็สยา ปาลือปาเปยาคนจะเอกสยาผาโด အခုနေที่เราก็สยาตาช่วยอาตามาเจออาตาลอละแล้วจะโอมูบ้าเลยจะคอกาบ้าเลยจะคอโพลบ้าเนี่ย จะซาเนี่ยมีจะซาเนี่ยชู่ အခုနေ ตาเราหาคุกเลยเนี่ย ตาลอโตลอชอเลยจะก็เนี่ย อากเตเนี่ยเมกซาเยซูคริสต์กะเรามาได้เลยจะก็ ปะค่ะเคยมาแต่เซบ้านาเกกซาเยซูคริสต์มาเต ปะค่ะเค ปะค่ะเคที่จะเลยจะป่วยบ้านาเกกซายที่จะเลยจะป่วย ปะค่ะเค แต่เอยาบ้านาเก กซายเอยา เพกซายเอยาลีค่ะกซายโอคูโอโปยาลีค่ะกซายจอรยาลีค่ะเนี่ย ปะตรอตเนี่ยเนาะกะละบะ အခုနေမေက မေ မေကတာဂီတာဘာလစကောဒါမေဒီစာစတာအမူဘာဖ ဒါအခုနေ ကိုလိုက်ကိုချဲနေလာစာစနော် အဲကတဲ့ကတဲ့ဝဲပွဲဤလာပါတော့နော်ကစားရကချုပ်ကစကောကနော် အခုခဲနေနော်
ฝากช่อง YouTube โจดานานาสาระด้วย
เออมีช่อง YouTube เนาะช่องช่อง YouTube เนี่ยโอเจเนาะโจดานานาสาระเจล่ะดิซาละ Facebook กูเจล่ะเนาะละละ YouTube ปุ่นเนี่ยเนาะ เป็นหล่อใหญ่ๆล่ะมันนานาสาระก็ดูหล่อแต่ละถ้าอามีดามีหล่อแพ้ก็โอนเนี่ยเปิด เปิดมาเปิดเตล่ะเนาะเปิดก็โอนเนี่ยเปิดมาพลาเราแค่แล้วเราไปตาโอโมคีกันนี่ไม่ปอตา ไม่มาได้แต่มีแกแต่มีแล้วถ้าโอโมปูหล่อเนาะเปิดเปิดได้คีกันเดี๋ยวเปิดโดคีกันจะเนี่ยจะล่ะเนาะ အခုနေမေကတာဂီတာဘာလို့သူကတော့ กดไลค์ในลาซาเน่ล่ะเนาะ โอเค
สวัสดี บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย